สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องสวนอุ่นดินค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในรายการของแคคตัสสวนอุ่นดินนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝนจะพาเพื่อนๆทุกคนมาทำความรู้จักนะคะ แล้วก็มาดูสายพันธุ์ของยิมโนคาไลเซียมโคลนต่างๆนะคะว่า สิบห้า โคลนที่มีความสวยงามแล้วก็นิยมเลี้ยงเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะคะ เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นยิมโนโคลนไต้หวันนะคะ จากที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตัวนี้เนี่ยด่างสวยมากเลยนะคะ เขาจะด่างเข้าบั้งด่างเข้าสันภูทุกสันภูเป็นตัวที่สมมาตรมากเลยนะคะ ตัวนี้สวยมากๆแล้วก็ให้หน่อดกมากด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นยิมโนโคลนแม่หม้ายดำค่ะ ตัวนี้จะมีสีดำนะคะ ผิวของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำสมชื่อเขาเลยละค่ะ แต่ว่าดอกของเขานะคะเป็นสีชมพูหวานมากแล้วก็สีสวยสดใสมากด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นยิมโนโคลนจักรพรรดิฟินิกซ์ค่ะ ชื่อของเขานะคะก็จะเป็นชื่อของนกนะคะ ตัวนี้เนี่ยสวนภูพินิจพงศ์นะคะที่ด่านขุนทดค่ะ ตัวนี้นะคะเขาบีดสีขึ้นมาเองเลยนะคะ สวยมากๆเลยโอ้สวยจริงๆค่ะ ขายหน่อไหมคะ <laughs> สวยมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ค่ะ <laughs> ตัวนี้นะคะก็จะเป็นยิมโนโคลนกระต่ายน้อยนะคะ มีชื่อว่ากระต่ายน้อยค่ะ สีเขาสวยแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ นี่นะคะ เขาจะมีด่างตรงสันภูนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยิมโนนะคะ โคลนทีลักค่ะ ลักษณะของเขานะคะจะมีรอยด่างสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วผิวของเขาก็จะยับยับค่ะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้คือทีลักค่ะ ลักษณะเด่นของมัลติคัลเลอร์นะคะ ก็คือจะมีสีเหลืองแซมกับสีส้มแดงค่ะ แล้วก็มีสีเขียวแบบนี้ด้วยนะคะ เขียวค้ำๆ ถ้ามีสามสีนี้ครบนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นมัลติคัลเลอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นยิมโนโคลนสยามไฟนะคะ ลักษณะการด่างของเขานะคะ ก็จะเป็นอย่างในรูปเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ให้ด่างดีนะคะ ถ้าเรานำไปผสมกับพวกยิมเขียวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถให้ด่างสวยค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นลักษณะของด่างเข้าบั้งนะคะ แล้วก็มีด่างที่สันภูด้วยค่ะ ตัวนี้เป็นไฟเวิร์คค่ะ ลักษณะการด่างจะเป็นอย่างนี้นะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยไปเจอที่ไหนก็จะได้รู้ว่า อ๋อ ลักษณะด่างแบบนี้คือไฟเวิร์คค่ะ ไปดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะคือ พิงค์เจแปน ค่ะ ตัวนี้ฝนอัดแดดร้อยไปเลยนะคะ เขาก็เลยจะออกเป็นสีแดงจัดมากค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาจะแบบสันพูจะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนเนื้อข้างในของเขานะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นซึมๆแบบนี้ โอ้ยสวยนะคะ ยิ่งมองใกล้ๆยิ่งสวยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นยิมโนพิ้งค์ไดมอนด์นะคะ เนี่ยเขาจะออกเป็นตัวด่างสีชมพูหวานๆเลยนะคะ ชมพูแบบแสบตาแสบตาสีจะเหมือนสีด่างของเขานะคะ จะเหมือนสีดอกแบบนี้เลยนะคะค่ะ ยิมโนโคลน ที สามหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ ตัวนี้ก็ด่างครบทุกพูนะคะ แต่ว่าพูนี้นะคะ เขาเพิ่งเปิดหัวด่างออกมานะคะ เดี๋ยวพอเขาโตขึ้นนะคะ หัวเขาใหญ่ขึ้นเนี่ย ไล่ด่างตรงนี้นะคะ ก็จะไล่ลงมาทำให้หัวของเขานะคะ ก็จะดูสมมาตรมากกว่านี้อีกหน่อยอีกนะคะ แค่แต่ว่าแค่นี้นะคะ สีเขาก็ถือว่าสวยมากๆแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยิมโนคิงคองนะคะ ตัวนี้เลี้ยงแดดร้อยฝนร้อยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ลักษณะผิวของเขาจะยับยับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงสันตรงร่องนะคะ ตรงตรงนี้จะยับนะคะ แล้วก็ตรงร่องนะคะ จะเป็นด่างออกชมพู ชมพูม่วงแดงนะคะ ดำ ชมพูม่วงแดงดำตัวแถวนี้นะคะ ซึ่งสวยมากค่ะ สำหรับคิงคองนะคะอืม อยากให้เพื่อนๆเห็นแบบที่ฝนเห็นมากเลยค่ะ แต่มัน มันไม่เห็นเหมือนกันเนาะ อุ๊ย เสียดาย เพราะต้นนี้สวยจริงๆค่ะ ต้นเนี้ย ฝนชอบ ส่วนต้นนี้นะคะ จะเป็นก๊อตจินะคะ จะเป็นไดโนเสาร์ค่ะ เป็นก๊อตจิ ตัวนี้ให้ทั้งหน่อแล้วก็ให้ทั้งดอกเก่งนะคะ ลักษณะต้นเขานะคะจะเป็นสีออกคล้ำๆ เขียวคล้ำๆนะคะ แล้วก็จะมีติดออกชมพู ตรงช่วงนี้นะคะ ช่วงข้างบนเนี่ย ถ้ามองเห็นก็จะเห็นว่าเป็นออกด่างชมพูเข้มแบบชมพูคล้ำๆหม่นๆนะคะ มาดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยคือ lionking นะคะ ตรงฝั่งด่างลายเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่เขานิยมนำไปบีดนะคะ เพราะว่าต้นนี้เนี่ยเขาจะมีสีนะคะ เป็นสีออกส้มชมพูนะคะ ส้มแล้วก็แบบตรงสันตรงนี้จะเป็นสีโอรสนะคะ ฉะนั้นเนี่ยพอเวลาที่เราเอาไปบีดกับสีอื่นนะคะ บีดกับต้นอื่นเนี่ยก็จะได้สีที่แปลกๆออกมาค่ะ นี่นะคะก็เป็นยิมโน สิบห้า โคลนดังนะคะ ที่เหล่านักสะสมแคคตัสนะคะ ทุกคนต้องมีค่ะ และฝนก็หวังว่าคลิปของสวนอุ่นดินคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะคะ ช่วยกดติดตามช่องสวนอุ่นดินเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราค่ะ